สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิก มาอีกแล้วจ้า มาจอบเบิ่งเห็ด เห็ดท่งค่ะ ข่อยจำได้แล้วว่าข่อยเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดท่งค่ะพี่น้อง ข่อยก็บ่ฮู้ชื่อแท้เพิ่นว่าชื่ออิหยัง จั่งว่าสิแม่นเห็ดม้าหรือเห็ดอันฟิวก็บ่จักจ้านี่ แต่ว่าข่อยก็เอิ้นเห็ดท่งล่ะค่ะ บัดทีนี้ข่อยก็สิเก็บเด้อจ้า อยู่หม่องเก่านี่ล่ะจ้า อยู่หม่องอันข้างถนนนี่ล่ะ ข่อยไปกินแล้วกับผัวข่อยอย่างแซ่บเลยพี่น้อง ผัวข่อยก็มักจ้า ตอนนี้ข่อยเห็นอยู่สองดอกเด้อจ้านี่ ข่อยบ่อายแล้วมื้อนี้ <laughs> นี่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ข่อยบ่อายปานใดค่ะ อายแหน่แต่บ่อายปานใดเด้อ <laughs> อยู่ข้างหนทางหม่องเก่านี่ล่ะจ้านี่ ข่อยหยับออกจากไอ้หม่องใกล้ๆหนทางแหน่ บ่งั้นข่อยเก็บนั่นมันอยู่ใกล้ๆหม่องรถแล่นหลายโพดจ้า เสียวห่ารถเซมาใส่ข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยพ้ออีกแล้วจ้าดอกหนึ่งพี่น้อง ไสละ หายไปไสละ หายตัวไปทางใดละจ้าคุณเห็ด โอ้ย นั่นเห็นแล้ว เห็นแล้วจ้านี่ โอ้ย แดดออก แดดออกพอดี นี่จ้า พ้ออีกแล้ว สิเบิ่งดู เอ้า ขาจั่งใดมันแน่นแท้พี่น้อง โอ้ แน่นหลายจนหักจ้อย โอ้ย บ่ซ่างแท้เนาะข่อยนี่เนาะ เสียดายแท้ละ ก็ซ่างแท้ละ เอ้า ปิดไว้ ปิดไว้ นี่จ้ะ พี่น้อง ข่อยลืมบอกไปจ้า เห็ดอันนี้เด้อค่ะ มันสิมีคู่เหมือน สิมีคู่เหมือนอยู่แบบหนึ่ง ข่อยศึกษามาแล้ว ข่อยจั่งกล้ากิน ข่อยก็บ่ทันได้อยากไปสวรรค์ค่ะพี่น้อง โทษทีจ้า นิ้วบังมั้งหั่น อันคู่เหมือนเพิ่นนะจ้า ข่อยศึกษามาในเว็บเพิ่นว่าให้ลองเอาเล็บเฮานี่ ขูดหม่องจั่งซี้พี่น้อง เนี่ย ขูดนำดอกเพิ่นแบบนี้ ถ้าคู่เหมือน ถ้าที่มีพิษที่กินบ่ได้ เพิ่นสิเป็นสีเหลืองๆขึ้นมา สิมีน้ำสีเหลืองขึ้นมาเลยทันทีเลย ข่อยเคยเห็นอยู่จ้าพี่น้อง ชนิดนั้นน่ะ ข่อยสิย่างไปเบิ่งอยู่มื้อนี้ ถ้าพ้อข่อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า ถ้าเพิ่นออก ถ้าเพิ่นบ่ออกก็เอาไว้บัดเพิ่นออกพุ้นล่ะค่ะ ข่อยคิดว่าคือสิออกอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้อง ถ้าฝนตกอยู่เรื่อยนะจ้า คันเพิ่นได้ซุ่มได้ซื่นได้น้ำก็สิออกมาอีกอยู่ดอกทีนี้ ข่อยก็สิมาจอบอยู่เรื่อยๆเด้อจ้า พี่น้องจ้า ข่อยแวะมาเบิ่งหม่องเห็ดมอเรลเคยออก ข่อยมาพ้ออีกแล้วจ้ะดอกหนึ่งนี่ โอ้ย ข่อยดีใจแฮงหลาย ดีใจหลายเด้อค่ะ สิพ้ออีกอยู่บ่นี่ โอ้ย ข่อยมักหลายพี่น้อง หอมหอมแซ่บแซ่บจ้ะ แต่ว่าอันหลังจากแห้งแล้วเด้อค่ะ ข่อยก็บ่ค่อยสิฮู้เรื่องปานใด หัวแต่ได้เคยเก็บเคยพ้อเคยกินปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอเพิ่นแห้งแล้วข่อยเอาไปเฮ็ดกินนะ เพิ่นหอม โอ้ย ข่อยสิมีวาสนาได้พ้อจักสองสามดอกบ่นี่ ไปเบิ่งดูพุ้นน่ะ เหยียบมันมาบ่ทันพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิดมเบิ่งจักบาดก่อน ตอนนี้บ่มีกลิ่นน่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าแห้งแล้วหอมอีหลีนี่จ้ะ ข่อยดีใจหลายพี่น้อง ข่อยว่ามันสิบ่พ้ออีก ให้ข่อยเบิ่งดีๆ แยงดีๆ เว้าหลายๆ อีกก่อนค่ะ <laughs> มันอึดเห็ดเนาะ บ้านแม่ยายแอ๋วนี่ ไปๆ พี่น้องก็สิย่างหาเบิ่งอีก หาพ้ออีกจ้ะ พามามุดป่าหนามเบิ่งเห็ดกระด้างเด้อจ้า เห็ดกระด้างฝรั่งหรือว่าเห็ดปีกนกนั่นล่ะค่ะนี่ จักว่าเกิดตั้งแต่ยามใด จนมาได้เฒ่าได้แก่แล้ว แก่แล้วเฒ่าแล้วก็มี แต่ว่าส่วนหลายก็สิถูกแทะไปแล้วจ้าพี่น้อง เห็นบ่คะ แล้วเบิ่ง ข่อยสิพาเบิ่ง หนามก็หลาย หนามหมากแบล็คเบอร์รี่นะจ้า นะจ้า หมดสภาพแล้ว หนอนกินแล้วค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นั่น นั่นก็แม่น เห็นละ โทษด้วยจ้า ห้ามหมุนกล้องไวก็ได้ ปีนี้ข่อยยอมรับว่าเห็ดมาไวอีหลีจ้ะ ถึงมาไอ้หลงฤดูก็หลาย เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ มันหยังเนี่ย อ้าว เพิ่นเป็นเห็ดอีหยังนี่จ้า สิเบิ่ง ขอล้มเบิ่งจักดอกดู มันหยังน้อ เห็ดหยังน้อ ยังมาหลายแท้ พุ้นน่ะ หลายบ่หลายว่าแม่นเบิดจ้า พุ้นน่ะ เห็ดกระด้างอ่อนจ้าพี่น้อง หรือว่าเห็ดปีกนกนะจ้า ข่อยเอาอยู่ถ้าอ่อนๆ จั่งซี้นั่น โอ้ย ลืมเบิ่ง อยู่หม่องที่ข่อยเห็นงามๆ หลายๆ เพิ่นบ่ทันได้ออกพี่น้อง ปีนี้ข่อยเลยบ่ทันได้พาไปเบิ่งไปเก็บอยู่หั่นอีก นี่ก็ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่ก็บ่เอาคือกันค่ะ นั่นก็เน่าแล้ว อันนี้อ่อนๆ อยู่มั้งนี่ เอาอยู่จ้านี่ พี่น้อง อันนี้ข่อยเอาอยู่เด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นอ่อนอยู่ อุ้ย มันว่าอ่อนก็อ่อนจนมาหักเลยเนาะค่ะ ข่อยจะไปตื่มกับเห็ดแนวอื่นนำพี่น้อง แต่อันนั้นบ่เอาจ้า เห็นบ่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งน้อยๆ นั่นกำลังป่งขึ้นมาอีก ข่อยว่าข่อยคือสิได้เก็บเท่านี้แล้วนี่จ้า เห็ดกระด้าง เพราะว่าข่อยสิถ่าไปเก็บที่ต้นที่ข่อยเคยไปเก็บที่เพิ่นงามๆ พี่น้อง ข่อยอยู่ในป่าหนามเด้เนี่ยจ้า ปีกายนี่เพิ่นบ่ออก ปีก่อนน่ะหลายหลายอยู่นี่ล่ะ ในป่านี่ พี่น้องเบิ่งนี่นำข่อย ข่อยพ้อเห็ดอันนี้หลายหลาย ข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นคือเห็ดอีหยัง เดี๋ยวข่อยสิเคลียร์เบิ่งจักดอก อย่าว่ากันเด้อค่ะ ข่อยบ่กล้าจับเด้อ ข่อยย้านเป็นเห็ดเปื้อนแหม สิเบิ่งดู โอ้ แม่นหยัง ข่อยบ่ฮู้จักดอกจ้าพี่น้อง ข่อยบ่เก็บเด้อค่ะ ข่อยพาเบิ่งซื่อๆ นี่ หลายหลายเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ข่อยพ้อดอกอ่อนพอเอาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ข่อยสิเอาถ้าดอกอ่อนๆ จังซี่นะ โอ้ยเนี่ย เหี้ยมือข่อย โอ้ หนามก็แฮงหลาย นี่จ้ะ เอาอยู่ถ้าจังซี่นั่น ข่อยมาแวะเบิ่งต้นเห็ดกระด้างข้างทางที่ข่อยเคยมาลักเก็บเอาของเพิ่นอยู่ในฟาร์มนี่พี่น้อง บ่ทันได้ออกอยู่ต้นที่ข่อยเก็บนั่น เคยเก็บนะจ้า มีแต่ต้นนี่ล่ะ แต่ว่าแฮง เบิ่งสภาพจ้า เอาบ่ได้แล้ว เกินวัยกินแล้ว <laughs> เฒ่าแล้ว อาวุโสโอเคแล้วจ้านี่ <laughs> บ่เป็นหยัง ปล่อยเพิ่นไว้หั่นจ้า จั่งข่อยสิถ่าเก็บต้นที่เพิ่นสิออกมาทีหลังอ่อนๆ พุ้นละเด้อจ้า พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิกก็มาฮอดบ้านแล้ว มารีวิวให้เบิ่งอยู่เดิ่นหญ้าสนามหญ้าหลังบ้านอีกแล้วจ้า นี่แหละจ้า แนวได้มื้อนี้ก็พอได้หอมปากหอมคอ ก็พอได้อิ่ม พอได้หายอยาก เห็ดมอเรลก็พ้ออยู่ดอกเดียวโคโล ว่ามันสิหมดยามแล้วก็สิหมดละค่ะ ก็เลยพ้อดอกเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เห็ดกระด้างน้อยมาตื่มกันปนกันสองสามดอกนั่นล่ะจ้า ยายแอ๋วก็สิไปผัด คิดว่าสิผัด สิเฮ็ดราดหน้ากินจ้ามื้อนี้นั่น จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่พากันมาเบิ่งคลิปติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่แอ๋วหัวเถิกๆ เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ ตลอดมา หรือว่าหัวตะหลงเข้ามาก็ได้จ้า ขอบคุณจ้า โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ